สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
ชั้นเดียวนะคะทำเลอยู่ใกล้กับนิคมอมตะนคร บรรยากาศที่เงียบสงบและไม่มีค่าส่วนกลางนะคะมาพร้อมกับบ้านหลังนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังอยู่ใกล้กับเซเว่น ตลาดโลตัส แค่เดินไปก็ได้ค่ะ พื้นที่ขนาด 43 ตารางวานะคะ มี 4 ห้องนอน มี 2 ห้องน้ำ ราคา 2,800,000 บาท ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจดจำนอง ฟรีให้ทุกๆอย่าง และมีของแถมให้ตามในรูปเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ใกล้กับชุมชนค่ะ บรรยากาศเงียบสงบไม่วุ่นวาย ฟรีค่าส่วนกลางและมีเพื่อนบ้านที่น่ารักนะคะ เหมาะสำหรับทุกๆครอบครัวไม่ว่าจะครอบครัวเล็ก ครอบครัวใหญ่ อยู่อาศัยกันได้สบายๆค่ะ มีพื้นที่ด้านข้าง ด้านหลัง ปลูกผัก ทำสวน ปลูกดอกไม้ได้สบายเลยนะคะ ตัวบ้านสภาพดีไม่ทรุดโทรมค่ะ เจ้าของดูแลอย่างดีต่อเติมให้พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ มีแอร์ให้ 5 เครื่องค่ะ บ้านสวยนะคะทุกท่านเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้พร้อมค่ะ ท่านใดที่ทำงานอยู่ในจังหวัดชลบุรี หรือว่ากำลังมองหาซื้อบ้านกันอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ เข้าไปชมแปลงนี้กันได้นะคะ 2,800,000 บาทเจ้าของขายเอง สนใจโทรคุยกันได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเป็นเบอร์ติดต่อผู้ขายค่ะ แอดมินใส่ข้อมูลไว้ให้ทั้งหมดพร้อมรายละเอียดเบื้องต้นด้วยนะคะ มีทั้งเบอร์โทรด้วยค่ะทุกท่านสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ